สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่อ้อมได้โรตีกรอบมานะคะ ช่องพี่อ้อมกินเพลินเที่ยว Channel นะคะ โรตีกรอบน่ากินมากค่ะ แล้วก็จะมี ใส่เป็น ผักชีด้วยนะคะ ข้างในจะมีผักชีเขียวๆนะคะ อร่อยมากนะคะเจ้าเนี่ย กรอบมากค่ะ นี่นะคะ กรอบมาก อืม อร่อยมากนะคะ อืม กรอบมาก กรอบมากค่ะ กรอบแล้วก็เหนียวหนึบ จะกรอบแล้วก็หวานหวานนิดๆนะคะ เป็นโรโรตีกรอบหวานๆนะคะ ก็มี เออ ก็จะมีผักชีนะคะ อร่อย